สวัสดีครับทุกคน ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่ ten cave House of Toys ครับผม วันนี้จะได้ดูกับ lego จีนครับ minifigures Deadpool and Wolverine 3 ชุดด้วยกันจาก 2 ค่ายนะครับ จะมีค่ายโครุตแล้วก็ค่าย G 2 ชุดนะครับ และมีอีกชุดหนึ่งครับที่ออกมาแล้วนะครับ แต่ของยังไม่ถึงแล้วก็ไม่ได้สั่งด้วยก็คือค่ายทีวีครับ 6207 รหัสนี้เลย จะมีทั้งหมด 10 ตัวนะครับ แต่หลังจากที่เคยได้ลองสั่งลองเล่นค่ายทีวีมาหลายชุดแล้วอยู่เหมือนกันแอบไม่ค่อยชอบงานค่ายทีวี ก็คิดว่าไม่น่าจะได้จัดชุดนี้ เดี๋ยวก่อนจะไปดู 3 ชุดนี้มีตัวพิเศษให้ดูครับเดินทางมาถึงพร้อมกันเลยพอดี แล้วเป็น X-Men ด้วยก็เอามาให้ดูกันกับเจ้า Blob ครับผม นี่เลยเป็นเวอร์ชัน Blob comic นะครับ อีกหนึ่งตัวที่เหมือนแบบว่าเมื่อก่อนเคยมีค่ายไหนทำไม่รู้แล้วก็ หมดไปแล้ว rare ด้วยนะ นี่เลยเจ้า Blob ภาพนี้เลยนะครับ Animate Version แต่ถ้าเกิดเป็นเวอร์ชันหนังจะเป็นเสื้อขาวเป็นแบบนี้อีกเวอร์ชันหนึ่งจาก X-Men Origin นะ ก็ได้เวอร์ชันนี้มาก็ถือว่าโอเคเลยนะครับ ค่ายชื่อว่า RT รหัส 062 นี่เลยนะครับผม มาเริ่มที่เซตแรกเลยครับจากค่าย G ครับ รหัส 0172 นะครับผม ตัวแรกก็คือ Deadpool นั่นเองนะครับผม อารมณ์ก็เหมือนจะเป็นเวอร์ชั่นใหม่แล้วนะ แต่ก็ชุดก็ยังแบบ เกือบเป๊ะแต่ไม่เป๊ะมากอ่ะ มันจะมีลายเส้นชุดใหม่ที่มันจะเป็นแบบทองทอง อันนี้มันก็มีแต้มๆสีทอง เงาๆมานิดนึงแล้วนะ ก็รวมๆถือว่าโอเค แต่ชอบหัว fig ของ Deadpool ก็คือหน้ามีลายที่เป็นแผลนะครับ มาแบบนี้นะ ด้านหน้าแล้วก็ด้านหลังนะครับ นี่เลยฟึบก็ถือว่ารายละเอียดดี ปลอกใส่ดาบตรงนี้เปิดแล้วนะ เป็นเหมือนแบบเวอร์ชันใหม่นะครับ ก็เสียบดาบยังแอบยากอยู่เห็นไหมดึงออกเข้าออกแข็งเลย ต้องฟึด ก็ยังแน่นๆอยู่วันนี้นะครับ ด้านหลังก็สกรีนมาทั้ง torso ทั้งขาด้านข้างก็สกรีนมานะ เต็มตัวดีนะครับ มีหัวนะมาให้แบบนี้เป็นหัวหน้าเวดบิลสันแล้วก็เป็นหัว Deadpool ครับ ปุ๊บ แต่เป็นสีแดงล้วนแบบนี้ไม่มีหน้า <laughs> นะแล้วก็หน้ากาก Deadpool แบบนี้ครับ เป็นเวอร์ชั่นใหม่แล้วนะ ทรงมีจะงอยข้างหลัง ก็สวยดีนะ ตามันแอบใหญ่ไปนิดนึง ไม่ค่อยเหมือนเท่าไหร่อันนี้ <laughs> ตัวต่อมาเขาก็เรียกว่า Deadpool แต่ถ้าเกิดใครไปดูหนังมาแล้ว ทรงผมแบบนี้ โชว์หน้าแบบนี้ นี่คือ Nice Pool นั่นเองนะครับ <laughs> นะเกราะกำบังของ deadpool ครับ แต่สีผมเพี้ยน มันต้องออกบลอนบลอนหน่อยตามในหนังนะเสียดายแต่ทรงอะใช่อยู่ แล้วก็มีดาบคู่มาให้แบบนี้ ไม่มี Desert Eagle Gold Limited Edition ปืนทอง นี่เลยมันเป็นปืนทองเหน็บอยู่ข้างๆ ตรงนี้นี่ไงทำลายออกมา เสียดายน่าทำเป็นโมปืนมาให้เลยสีทองจะเจ๋งมากๆ นี่แหละ Nice Pool ตัวต่อมาครับกับ Galactus Pool นั่นเอง ใน comic มันมีเหรอ ไม่เคยรู้เหมือนกัน แล้วก็มีเป็น Microfig Silver Surfer นะชอบคู่กับ Galactus นะครับ ชุดก็จะมีโลโก้ Deadpool อยู่ตรงนี้นะ มือสีแบบฟ้าๆเทาๆนะ screen print มารอบตัวเหมือนกันครับ แล้วก็เป็นหัวหมวกทรง Galactus ส่วนหน้าข้างในเป็นหน้ากาก Deadpool อยู่แบบนี้ปะตึง ตัวต่อมาครับกับ Panda Pool ตัวนี้ถือว่าน่ารักนะครับผมที่torso print มาแบบเป็นเหมือนลายเป็นพุง แล้วก็มีเข็มขัด Deadpool นะที่เท้ามีกรงเล็บแพนด้านะด้านข้างก็มีปริ้นมานิดหน่อย ด้านหลังนิดหน่อยนะครับ แล้วก็มีปลอกใส่ดาบแบบนี้ หัวเป็นแพนด้ามาแบบนี้เลย นี่เลยกลมๆอ้าปาก แล้วก็มีกรงเล็บเหมือน wolverine แต่เป็นสีดำมาให้แบบนี้ นี่เลยครับ Panda Pool ต่อมากับ wolverine บ้างครับผม อันนี้เขาจัดเป็นชุดนี่เลย X-Men ยุค 2000 Black Suit สูทดำ X-Men ก็ปริ้นมาลายสวยเลยนะดำตัดเหลืองลายเส้นชัดดี แล้วก็มีหน้า wolverine กับทรงผมแบบนี้มาใหม่นะครับ wolverine มีสองหน้า นี่เลยหน้าแบบไม่ยิ้มกับหน้ายิ้ม <laughs> แล้วก็กรงเล็บครับเวอร์ชันใหม่ นี่ร่วงไปแล้วหนึ่งอันนี่เลยจะบอกว่าดีไซน์ใหม่ก็เข้าใจคิดนะ ไม่ได้แบบว่าแบบเอาไปเสียบที่มือแล้วเป็นเล็บทำเป็นเหมือนข้อต่อมาแล้วก็คล้องเข้าไปตรงเนี่ยแขนนะครับกับมืออย่างนี้ฟึบแล้วก็ดูเป็นกรงเล็บ แต่ปัญหาเมื่อกี้อย่างที่เห็นเลยมันร่วงไปแอบไม่แน่น แอบไม่แน่นแล้วก็บางด้วยหักง่ายนะ ต้องระวังนะครับกับไอ้กรงเล็บอันนี้ Wolverine อีกหนึ่งตัวครับนี่เลยชุดจากหนัง Deadpool and Wolverine ลายเต็มเวอร์ชัน comic นี่ จัดเต็มมาเลยตัวนี้นะสวยดีชุด แล้วก็กรงเล็บเป็นเหมือนกันเสียบตรงข้อมือนะครับ แอบหลวมๆ มีเกราะที่บ่ามานะแล้วก็ทรงผม wolverine สีน้ำตาล มีสองหน้านะครับ ชุบชุบมีหน้านี้คาดขาวเพื่อให้ใส่หน้ากากนั่นเองนะครับผมอีกหนึ่งชิ้นที่เขาให้มาตรงนี้ฟุบเนี่ยกรงเล็บหลุดอีกแล้ว นี่เลยนะครับ ตัวต่อมาครับกับ Venom Pool นั่นเองนะครับ ครึ่งหนึ่งเป็น Deadpool นี่เลยฟึบและอีกครึ่งหนึ่งก็เป็น Venom แบ่งครึ่งมากวนๆฟึบฝั่ง Deadpool ก็จะเป็นดาบสีเงิน ฝั่งเวนอมก็จะเป็นดาบสีดำอ่ะแค่นี้เองนะครับ ตัวนี้ Venom Pool Minifig แล้วก็มี Venom Pool Big Fig อีกหนึ่งตัวครับ นี่เลยเท่ดีตัวนี้นี่ลายชุดเป็น Deadpool นะครับ แล้วก็มีดาบมาให้ด้วยแล้วก็หน้าเวนอมมีลิ้นฟุบเปิดได้แบบนี้เหมือนเวนอมรุ่นใหม่ ด้านหลังก็สกรีนลายชุดเป็น deadpool มา แจ๋วดีตัวนี้ Big Fig Venom Pool ชุดต่อมากับ G0173 ครับ มีด้วยกันทั้งหมด 8 ตัว มี wolverine 4 ตัว แล้วก็ Deadpool 4 ตัว 4 เวอร์ชัน มาดูกันเลยฟุฟตัวแรกกับ Wolverine Patch นั่นเองนะครับ นี่เลย Patch ก็คือใส่ที่ปิดตาหนึ่งข้างนะ อันนี้เราได้เห็นกันด้วยนะหนึ่งใน variant จาก Deadpool and Wolverine นั่นเองนะครับผมกรงเล็บก็เหมือนกันเลยเสียบเข้าไปด้านข้างอย่างนี้ แอบรวมนิดนิดนึงนะฟึบตัวนี้จะมีสองหน้านี่มีปากยิ้มแบบนี้ด้วยนะครับ patch เหมือนกันที่ตาฟอบตัวที่ 2 กับซอมบี้ wolverine ครับผมมีซอมบี้เวอร์ชันด้วยเพิ่งรู้นะเนี่ย comic มีจริงปะเนี่ยฟึบอ่ะ นี่เลยนะก็จะเป็นเหมือนลายแบบว่าเหมือน damage เลือดๆเนาะเออเอามาทำเป็นเหมือนชุด wolverine ตอนสู้นะฉากสุดท้าย Deadpool Wolverine ก็ได้นะ ชุดเริ่มพังขาดขาดฟึบแต่หน้านี่จะเป็นซอมบี้แบบนี้นะครับสองหน้าฟึบก็แปลกดีนะ แต่ปริ้นมารายละเอียดถือว่าใช้ได้นะตัวนี้แฟต่อมาครับตัวนี้กวนมากครับ คือ Wolverine X Force ครับผม มีป่ะใน comic เนี่ยเวอร์ชัน X Force เป็นชุดเทาเออ เหมือนจะมีนะ ใช่ไหมเออ สวยดีตัวนี้ยังไม่มีในคอลเลกชันเหมือนกันนะเวอร์ชันเทาดำนี่แต่น่าจะเป็นคาดแดงมาสองหน้าอย่างนี้ไม่มีลูกกระตานะครับสำหรับเวอร์ชันนี้ Wolverine X Force ต่อมากับ Wolverine นี่เลยเวอร์ชันชุดน้ำตาลเหลือง comic เหมือนกันนะครับ อันนี้ก็จะคล้ายๆไงเวอร์ชัน variant ที่ Wolverine สู้กับ Hulk ที่เราได้เห็นกันนะครับ นี่เลยหน้ากากดำเหลืองตาสีดำแบบนี้มีสองหน้า เออตัวนี้ก็ถือว่าสวยดีครับผมตัวต่อมาครับกับ Wolverine Pool นี่เลยชุดนี้ครับผมเป็น Deadpool นะ Wolverine แดงดำนะแต่ยังมีกรงเล็บอยู่ แล้วก็หมวกเป็นสีแดงดำ และถอดออกมาเป็นหน้ากากปุ๊จึงแดงดำ Deadpool แบบนี้ มีเกราะที่บ่าสีดำมาแหมเท่ดีนะ Wolverine Pool ตัวต่อมาครับผมมันเรียกว่า Evil Deadpool ครับผม เออ อันนี้ใน comic มีไหม แบ่งครึ่งกันนะ ครึ่งฝั่งซ้ายจะเป็นเหมือน Deadpool แต่ชุดแบบขาดๆ แล้วก็ครึ่งขวาเป็นดำเขียวนะครับ ชอบหน้ากากที่มันแบ่งครึ่งด้วยครึ่งดำแล้วก็มีเหมือนรอยเย็บจุดๆๆเงินๆนะอีกครึ่งหนึ่งก็ปกติแดงดำและหัวข้างในฟุบ นี่ก็แบ่งครึ่งเหมือนกันอ่ะรายละเอียดถือว่าเป๊ะสวยดีนะ Evil Deadpool เย่ตัวต่อมาครับมีซอมบี้ Wolverine แล้วก็ต้องมีซอมบี้ Deadpool นั่นเองนี่เลยชุดนะครับ ตรงนี้มันจะขาดขาดทำเป็นเหมือนเห็นซี่โครงนะข้างในเป็นกระดูกเท่ดีนะแล้วก็ปริ้นมาเต็มตัวด้านข้างด้านหลังหน้ากากก็เท่อันนี้อ่ะมีรอยปะๆแล้วก็แบบมีปากมีเขี้ยวมีฟันออกมาหัวข้างในก็เป็นแบบว่ามีเขี้ยวมีฟันเป็นซอมบี้เหมือนกันอ่ะเจ๋งดีครับตัวนี้รายละเอียดถือว่าใช้ได้ และตัวสุดท้ายของเซตนี้ครับมันใช้ชื่อว่า Massacre นะครับเหมือนนักฆ่าอะไรอย่างเงี้ย Deadpool เวอร์ชันนักฆ่ามีถือเหมือนไม้เบสบอลแล้วก็ไอ้ดาบใหญ่ๆอันเนี้ย Massacre นะครับ แล้วก็คาดชุดเป็นแบบกระสุนเต็มเลย หมวกแปลกดีหมวกแบบว่าเจาะตาเห็นลูกกระตาไม่ได้เป็นแบบสีดำทึบนะครับและข้างในก็เป็นแบบเดียวกันนี่เจาะเห็นลูกกระตานะไม่ได้เป็นสีดำทึบนะครับข้างหลังจะเป็นเหมือนแบบว่า รอยเย็บเชือกมีหน้าเดียวฟรุฟอ่ะ แปลกดี Massacre ตัวนี้ และชุดที่ 3 ครับกับค่ายโครุตรหัส KT1076 ตัวแรกกับ Wolverine ครับผมนี่เลยเวอร์ชัน comic สุดเท่ครับ รอบๆรายละเอียดสวยเลยนะปริ้นมาเต็มตัวทั้ง torso ทั้งขาด้านหลังด้านข้างด้านหน้ามีเกราะที่บ่ามาเท่ๆแบบนี้แล้วก็มีนี่เลยที่ข้อมือนะครับเป็น เกราะข้อมือแล้วที่เจ๋งก็คือนี่เลยโครุตจัดมานี่แหละที่ต้องการมือ Wolverine ที่ถูกต้อง กรงเล็บติดมากับมือเลยนี่แบบนี้ ไม่หลุดแน่นอนแล้วก็คือใช่มันต้องแบบนี้เท่มากโป๊ะนี่เลยแจ๋วมากครับแล้วก็หมวกนี่ ปุ๊ดสุด นะหน้าเป็นใส่คาดขาวมาเพื่อเวลาใส่หมวกจะเป็นตาขาวแล้วก็เป็นหน้าธรรมดาหนึ่งไม่ได้มีผมมาให้นะอันนี้มีแค่หมวกอย่างเดียวสำหรับโครุตครับ ตัวที่2ก็คือ Deadpool นั่นเองครับอันนี้เหมือนจะแบบเวอร์ชั่นยังไม่ใช่ใหม่นะชุดไม่มีสีทองมาเลยโครุตแต่ที่ชอบก็คือที่ใส่ดาบครับรุ่นใหม่เท่ดีเห็นไหมจะเป็นเหมือนคล้ายๆ diamond นะทรงแล้วดาบเนี่ยมันเอาเข้าเอาออกง่ายกว่าไอ้รุ่นนั้นนี่เห็นไหมแจ๋วเลยอันนี้โครุตเยี่ยมมากแล้วก็จะมีเป็นเข็มขัดมาให้เป็นสีน้ำตาลตรงนี้นะครับเป็นอีกชิ้นหนึ่งเสียดายเขาไม่ได้ paint หัวเข็มขัดเป็นโลโก้หน้า Deadpool มาตรงกลมๆถ้ามีจะเจ๋งเลยแล้วก็หน้าครับเป็นจุดแดงๆเลยอันนี้แอบโหดไปหน่อยมันน่าจะเป็นน้ำตาลน้ำตาลหน่อยข้างหลังเป็นจุดๆแดงๆแล้วก็มีทรงผมอันนี้ฟุบ เป็นเวดวิลสันและเขาก็ให้หัวเป็น deadpool มานี่เลยแบบนะหน้ากากเวอร์ชันเก่า แดงดำปุ๊บแบบนี้ แล้วก็หมวกเวอร์ชันใหม่ฟึบสวมเข้าไปอันหนึ่งมีจะงอยข้างหลังปึ๊สปึ๊สก็เท่ดีใช้ได้ตัวนี้ Deadpool ตัวต่อมาครับผมกับ magneto นั่นเอง ตอนแรกก็แบบ เอ๊โครุตเอา magneto มาใส่ทำไมเนี่ย ยัดให้มันเต็มเซตหรือไง แต่เป็นคนชอบเก็บ magneto อยู่แล้ว ตัวนี้ถือว่าสวยเลยนี่ผ้าคลุมเป็นพลาสติกแข็งโค้งๆมานะครับ ชุดก็เป็น magneto เวอร์ชั่นสีเทานะ มีพลังเอฟเฟกต์นี่แบบนี้กลมๆให้หนึ่งอันแล้วก็เอฟเฟกต์ใสหมวกของ magneto นี่ก็สวยเลยนะครับ เป็นเวอร์ชั่นจากภาคไหนนะนี่ X-Men นะ 2000 เหรอ เออ ยังไม่มีทรงนี้เหมือนกันก็แจ๋วเลยหน้าก็จะมีสองหน้าแบบนี้สำหรับ magneto ยิงฟันอันนี้อันหนึ่งฟรึบ นี่ใส่หมวกโจะลอ แล้วก็มี magneto อีกตัวหนึ่งด้วยนะครับในเซตนี้นะ เป็นอีกเวอร์ชันหนึ่งอีกภาคหนึ่งนะครับ ชุดสีเลือดหมูตัดสีดำหมวกสีเลือดหมูนะครับผ้าคลุมเป็นแบบแข็งเหมือนกันนะ แต่ไม่ได้คลุมแบบว่าแขนแบบตัวนั้นนะครับ ก็โอเคอยู่นะฟึบหน้ามีสองหน้านะครับ แบบนี้ magneto โชนี่เลยครับ แล้วก็มี Wolverine Black Suit นี่เลยอีกหนึ่งตัวครับผมจะตัดลายเส้นเป็นสีส้มนะของโครุตนะครับแล้วก็ทรงผมเป็นสีดำแบบนี้ เดี๋ยวเทียบกับของ G ให้ดูนี่เลยนะสีจะต่างกันในเหลืองอันนี้ส้มผมก็คนละทรงกันยังไงอันไหนเหมือนกว่านะแต่กรงเล็บของโครุตเจ๋งกว่าครับที่ทำเล็บติดมากับมือให้เราอันนี้ก็เท่เลย แล้วก็มี Wolverine อีกหนึ่งเวอร์ชันครับเวอร์ชัน comic นี่เลยชุดนะที่เป็นลายกรงเล็บสีดำที่เอวสองข้างฟรึบนี่ครับแล้วก็กรงเล็บติดกับที่มือเหมือนกันอันนี้แล้วก็หมวกนะครับ ปิดหัวขาวมาฟึบสองหน้าแบบนี้มีแค่ปากยิ้มกับไม่ยิ้มเย่ ตัวต่อมาครับตัวนี้คือ ladypool ครับผมนะแต่เหมือนแบบว่าทำออกมาก่อน ยังไม่ได้ดูหนังอะโครุตอะแอบรีบแอบรีบมันเลยไม่เหมือนกับเวอร์ชันในหนังไม่เหมือนเบลกเลย <laughs> นะปืนต้องเป็นอูซี่ด้วย ชุดก็จะคล้ายๆกับตัว deadpool ของเขาแหละมีเข็มขัดมาให้จุดที่แตกต่างเลยก็คือหัวนะครับน่าจะเป็น lady เป็นผู้หญิงนั่นเองนะปากแดงอีกหัวหนึ่งก็จะเป็นแบบนี้นี่มีตาเดียวแล้วก็จะมีหมวกอันนี้เป็นเหมือนหน้ากากเปิดถอดขึ้นยกขึ้นนะครับ นี่เลย เจ็บแล้วเขาก็จะมีหัวมาเปลี่ยนให้ นะมีหัวเป็นหน้ากาก deadpool นี่เป็น ladypool อย่างนี้ แล้วก็มีผมเป็นทรงผู้หญิงนะ แต่ ข้อเสียก็คือ ใส่ผมต้องเอาปอกใส่ดาบออกติดผมอยู่อย่างนี้นะครับ แล้วก็จะมีเป็นหน้ากาก deadpool เป็นสวมอย่างนี้เหมือนของ deadpool เลยนะ แอบไม่ค่อยว้าวเท่าไหร่ ladypool ตัวนี้ยังไม่ใช่ มันต้องเป็นผมบลอนด์แบบขึ้นมาสูงๆสิจ้า และตัวสุดท้ายของชุดนี้ชอบมากชอบมากหลายๆ คนจัดเพราะว่าตัวนี้เลยกับ Colossus เรียกว่าอะไรดี minifig ก็ไม่ใช่ big fig ก็ไม่ใช่เป็นไซส์ใหม่ที่โครุตทำออกมา ตอนปล่อยรูปทุกคนก็ตกใจ เฮ้ย มันลงรูปผิดหรือเปล่าหรือยังไงนะครับผมเท่มากบอกเลย แล้วมีมือสำรองมาให้ด้วยนะ มี 3 มือเหมือนปกติเลย <laughs> นะครับเจ๋วเลยแหละ เออ เนี่ย แข็งแรงเลยนะ เออ ไซส์นี้ฟรุฟนี่เลย ถอดผมออก นี่คืออีกหน้าหนึ่งนี่อ้าปากฟรุฟอยู่อย่างนี้ โจะแล้วก็ผมใส่เข้าไป เอ๊ถามว่ามันใหญ่ขนาดไหนนี่เลยนะครับ เดี๋ยวจะวางให้ดูนี่คือ Colossus ตัวใหม่ Minifig Deadpool เห็นชัดๆ แล้วก็ Big Fig นี่สูงเกือบเท่า Big Fig นี่เลยนะครับ แต่อยู่บนฐานนะเตี้ยกว่านิดนึง ก็นี่เลยอย่างที่เห็นนะ ประมาณนี้วางเรียงกันก็เท่เลย Colossus ตัวนี้ รีบจัดรีบจัดอนาคตอาจจะ rare ก็ได้นะ เออ เพราะว่าหลายๆคนก็อยากได้ Big Fig Colossus ตัวนี้ใช่ไหมล่ะ <laughs> นี่เลยเทียบไปดูหนึ่งในตัว rare ตัวแพงของ lego จีนเลย ของแท้ก็ไม่ทำสักทีนะครับ คราวนี้ในบรรดา 3 ชุดนี้ถ้าเกิดชอบมากที่สุดชอบ Deadpool ครับเวอร์ชันนี้ของค่าย G นะครับ จากเซตแรก เพราะว่ามันมีแต้มทองทองมาแล้วเหมือน Deadpool เวอร์ชันใหม่และชุดนะครับ แล้วก็ที่หน้าเนี่ยสีลงมาสวยเวดวิลสันหน้ากงหน้ากากอะไรถือว่าใช้ได้นะแจ๋วเลยตัวนี้นะครับ ส่วน Wolverine ชอบของค่ายโครุตครับตัวนี้ นี่เลยถ้าวางคู่กันเป็น Deadpool and Wolverine เวอร์ชันใหม่ ก็แจ๋วอยู่นะคู่นี้ ตอนนี้ยังไม่มีค่ายไหนทำ Dog Pool เวอร์ชันใหม่ออกมานะครับ นี่คือ Dog Pool Lego จีนเวอร์ชันเก่านะที่หลายๆ คนมีนะครับ ก็เดี๋ยวรอดูรอดูนะ ตอนนี้หนังมันเพิ่งออกไป อาจจะมี WM Blocks ค่ายโปรดของพวกเราอาจจะจัดมาแจ๋วๆนะ พวก Deadpool Variant Wolverine Variant นะเท่ๆ และอาจจะมี Dog Pool Head Pool มาให้เราเล่นก็ได้นะครับ แต่ถ้าเกิดใครรอไม่ไหวไม่อยากลุ้นนะครับ ผมมีตอนนี้มาแนะนำโบนัสพิเศษครับ จากค่ายนี้เลย นี่ 112 Universe ครับ แต่มันจริงๆ แล้วสำหรับโมเดล 1 ต่อ 12 Scale นะครับ by Arject นี่เลย ไปดูที่เพจนี้ได้ Facebook เล่นใหญ่เลยนะครับผม นี่เลยแอบจัดมาเรียบร้อยแล้ว เป็นงาน Custom 3D Print นะฝีมือคนไทยนี่แหละ 380 บาทครับกับ Dog Pool ตัวนี้ นี่ดูลิ้นแลบยาวเลยฟรึบเสียดายไม่มีแว่นแต่ก็ไม่เป็นไรเห็นหน้าสวยดีนะสเกลเอาไปเล่นกับโมเดล1ต่อ 12 1ต่อ 10 อะไรเงี้ยถ้าเกิดใครมีนะหรือว่าเนี่ยจะเอามาวางกับ minifigure lego แบบนี้ ก็ได้อยู่เห็นไหมน่ารัก เออ ใครอยากได้ก็ไปจัดนะครับสำหรับ Dog Pool Mary Poppins และนอกจาก Deadpool กับ Wolverine Variant จากหนัง Deadpool and Wolverine แล้วที่รออยู่นะครับ ว่าค่ายไหนจะผลิต ก็มีนี่ครับอีก4 character จาก The Void นั่นเองนะครับผมรอเลยนะ เวอร์ชั่นใหม่จะดูซิค่ายไหนจะผลิตก่อนนะ ระหว่างนี้เลย Elektra อยากได้เวอร์ชันใหม่เหมือนกันนะ และก็แน่นอนเนี่ย รอมานานแล้วกับ Blade นั่นเอง Wesley Snipes เดี๋ยวดูซิว่าใครจะทำ แล้วก็ X23 โตแล้วจัดให้หน่อยเวอร์ชันใหม่นะน้อง ขอแว่นแบบชัดๆ ชมพูชมพู ส่วน Gambit อันนี้ก็มีนะ เป็นซีรีส์ออกมาตอน X-Men 97 Animated แต่ก็อยากได้เวอร์ชันใหม่เป็น Live Action จัดมาเลยนะ 4 ตัวนี้นะครับ Cameo นะจาก Deadpool and Wolverine นะครับ และแน่นอนอีกตัวหนึ่งเลยที่อยากได้มากๆ MVP เลยของเราก็คือ ปีเตอร์พูนั่นเอง เดี๋ยวดูซิว่าจะมีค่ายไหนจะทำปีเตอร์พูออกมาไหม น่าจะเจ๋งเลยแหละ อยากแบบมีพุงหน่อยนะ จะน่ารักมากๆ เอาละครับผมนี่เลยลองเอาคอลเลกชัน Deadpool กับ Wolverine มารวมกันให้ดูทั้งหมดชุดเก่าชุดใหม่นะครับ ตัวเก่าๆ ใครอยากดูย้อนกลับไปดูได้เคยทำคลิปไปแล้ว Deadpool แล้วก็ Wolverine มันจะแยกกันนะคนละคลิป ตอนนั้นยังไม่มีหนังรวมนะครับผมนี่เลยนะแล้วยังมีออกมาอีกแน่นอนไม่หมดแค่นี้นะครับ รอลุ้นกันอย่างที่บอกว่าค่ายไหนจะจัดตัวเจ๋งๆนะอย่างที่รอกัน Dog Pool Head Pool Baby Pool Kid Pool Lady Pool นะเวอร์ชันใหม่ Variant และก็ Wolverine Variant ตัวใหม่ๆอีกนะครับ ก็เดี๋ยวรอดูครับถ้าเกิดชุดใหม่ออกมามีสวยๆนะ ตัวที่รอจาก Deadpool and Wolverine เดี๋ยวจัดมารีวิวให้ดูแน่นอนครับทุกคน เอาล่ะ ไปละครับวันนี้ แล้วเจอกัน Peace.